สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ แนวทางตัวเลขไม่เข้ามีหลุดนะคะพี่น้อง ปะปนกันไปเนาะเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะควร มีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวแอดมินจะพามาสรุปนะคะสูตรสองก็เหมือนสูตรโค้งสุดท้ายนะคะสำหรับของวันนี้นะคะ เพราะว่าแอดมินลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะหนึ่งคลิปนะพี่น้อง ก็ลองไปย้อนดูคลิปเก่าได้นะคะ เพราะว่ากลัว แนวทางจะอั้นนะคะก็เลยลงให้ก่อนเนาะ พี่น้องพี่น้องสูตรสองนะคะดูเก้าสี่นะคะไม่เอาหกสี่นะคะแอดจะเป็นลมนะคะไม่งั้นเข้านะคะโอ้ยเนาะ ก็ยังดีนะคะมาแปดเก้านะคะตัวแปลงร่างตัวเน้นให้นะคะ โอเคนะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันต่อนะคะอันนี้คือสรุปนะพี่น้องเกินไปเนาะพี่น้องเสียดายมากเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีหนึ่ง ห้า สาม เก้า ศูนย์ แปดนะคะ เด่นนะคะก็จะมี เด่นห้าและเด่นเก้านะคะ ก็จะมีห้าสอง ห้าสามนะคะ ห้าเก้านะคะห้าเก้าห้าหกนะคะดูกระดาษโอ้ยเนาะเปียกนะคะเอาผลไม้ไปวางไว้เปียกเลยเมื่อกี้นะคะเงินนะพี่น้อง ส่วนเด่นเก้าก็จะมีเก้าสอง เก้าสามเก้าเจ็ดนะคะ อย่าลืมแปลงร่างนะหกเจ็ดนะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะเป็น แปดสาม หกสามนะคะ อันนี้แปลงร่างจากตัวนี้นะคะนี่หกสองแปลงตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสามสอง หนึ่งเก้า เก้าศูนย์นะคะ แล้วก็จะเป็น แปดหนึ่งนะคะ มันจะเอาแปดสามนะคะแปดสามเอาแล้วนะคะ เบิ้ลนะคะก็จะมีศูนย์ศูนย์นะคะ สี่สี่เก้าเก้านะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นห้าสาม ห้าเก้าเก้าเจ็ดนะคะแปดสาม สามสองนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า